ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อมื้อนี้บุ๋มสิพา กินเมี่ยงนะจ๊ะนะก็สิมีหมักตำยานเนาะจ้ะเนาะ นี่หมักตำยานพี่น้องเอ้ย อันนี้กล้วย กล้วยนะจ๊ะเนาะอันนี้บักมี่ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้ตำเองหรอกจ้าบุ๋มมันซื้อมาเป็นชุดเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิเป็นเมี่ยงนี่เพิ่นตำมาโอ้ยเบิ่งสีดูพี่น้องเอ้ย ถือคิงบุ๋มคัก ได้ยินเสียงบ่จ้ายายบุ๋มสืบขี้มูกกึดๆอยู่เพราะว่าเผ็ดหลายซั่น
อ่าตายแน่
แม่จ้ะ คุยกล้วยบ่นะอ๋อ สำหรับยายเราเผ็ดหลายจ้าแต่ว่าบุ๋มนี่บ่ทันได้ถึงครึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแซ่บเลยจ้ะ ตำยานพี่น้อง กรอบเลยจ้ะ คุยกับแม่ใหญ่พี่น้องไอ้ปะ กล้วยกล้วย
กรอบนี้ไว้
อาจที่มีเสียงสืบขี้มูกนะจ๊ะ <laughs> กับอันนี้นะจ๊ะขาเรางอมาเลยพี่น้องเอ้ย อาจที่เห็นแน่เนาะจ๊ะเนาะอย่าว่ากันเด้อ <laughs> นี่บักมี่จ้ะ หมักตำยันพี่น้องเอ้ยบ่ล่ะคุย นี่เพิ่นก็ได้แถมมาแล้วจ้ะเป็นเพิ่นที่เฮ็ดมาเป็นชุดแล้วจ้ะชุดละ20 บาท อิ่มบักคักพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปหาเองจ้ะ ยายเราสืบขี้มูกกึดๆเราทั้งกินทั้งไห้บัดน่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อบัดนี้ <laughs>
โอ้ มา ตำยังกับกล้วย หา มาขายเป็นสั่ง
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ไห้แล้วบัดเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยายบุ๋มไห้แล้วมาโอ้แล้วแน่บัดนี้ นี่ก็สิเป็นบักตำยานอ่อนแล้วจ้ะแซ่บ นี่ในบักมี่อ่อนพี่น้องเอ้ย สุดจัดจ้าสุดจัด
ว่ายต่อมาพ่อหาแม่บึงผิดอ่ะ
อาจที่มีเสียงจมแน่แล้วจ้ะ แมงวันตอมแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันบัญญัติ
ตำนานพี่น้อง ออกคำเข่าตุ้ยก็ได้ไหมจ้ะ เอาบ่
หัวก็ขึ้น
กล้วยจ้ะมันนะ ขอให้เฮ็ดหยังเป็นเรื่องกล้วยๆเด้อสาธุ
กินข้าวเปล่าดีกว่า
ยายสู้บ่ไหวแล้วจ้ะกินข้าวเปล่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อาดดังแล้วก็ อาดดังแล้วก็ดื้อ เฮ้ยโง่ก่อน
ถ้าแม่นมีมดแดงใส่น่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแต่บัดนี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ
กินอัน เป็นก้อน เกี่ยว เต้นดอกเต้นดอก
ตอนแรกผมว่าบ่เผ็ดเด้บัดนี้กินไปกินมา แม่นความยายอะจ้ะเผ็ดแล้วบัดน่ะเพิ่นเอาพริกแห้งตำเนาะจ้ะน่ะ แซ่บ แซ่บๆแซ่บๆปากนะ
เอาพริกแห้งพริกสดมันบูดไว้
โอ้ย ยายไห้แล้วพี่น้องเอ้ยยายไห้แล้ว คือเก่าอะจ้ะบุ๋มก็เอา โทรศัพท์อัน ประดิษฐ์ไม้ห้อยเสื้อเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเป็นแนวห้อยแล้วก็ห้อยไว้เอานะจ้ะ
ไก่ เอากล้วยให้กูกินเนี่ย กล้วยสุก
เผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
ไก่ตายมันจะบ่กล้วย
บักมี่จ้ะบักมี่มันน่ะ มากตำยานพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อ่อนดีหลายนะจ้ะบักตำนานน่ะ จั่งใดบุ๋มก็สิกินต่อเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเวลามันสิหลายโพดเนาะจ้ะเนาะ
เออสันดานหมาไอ้มีหน่วยเดียวตกลงไป
จั่งใดก็ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจหลายๆเด้อจ้าที่มา
มันชั่วเลยท่านน่ะ
ให้กำลังใจบุ๋มจ้าขอบคุณหลายๆ ก็สิมีเสียงจ่มเสียงด่าแหน่นะจ้ะ <laughs> คุณยายเลาจ่มเลาไห้เนาะจ้ะเนาะอย่าถืออย่าสาเด้อจ้าเด้
ว่าสิกิ่งหวานซั่นดอก
อ
มันหลุด
สวัสดีจ้า
กล้วยกิ่งลงลุ่ม